วันนี้นะครับผมจะพามาทำความรู้จักกับประเพณีทำบุญจุลกฐินที่จังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งจะบอกว่าเป็นประเพณีทอดกฐินเหมือนกับภูมิภาคอื่นๆนะครับแต่ว่ามีความแตกต่างกันในเรื่องของรายละเอียดและก็หาชมได้ยากในภูมิภาคอื่นครับ วันนี้มีการแถลงข่าวเรื่องของการจัดงานประเพณีทอฝ้ายเป็นสายบุญจุลกฐินถิ่นอุบลคนมีธรรมปีที่เก้านะครับที่วัดชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีเจ้าวาดวัดชัยมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดผอ.ททท.สำนักงานเขตอุบลและก็วัฒนธรรมจังหวัดนะครับร่วมในการแถลงข่าว ก่อนอื่นต้องบอกว่าการทอดกฐินก็คือการทำบุญตามประเพณีชาวพุทธในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังจากออกพรรษาที่เรียกกันว่าทอดกฐินนะครับซึ่งก็จะมีการจัดเตรียมผ้าไตรจีวรและก็บริวารกฐินอื่นๆไปถวายและก็ต้องมีเจ้าภาพไปปักจองกฐินกันล่วงหน้า ส่วนจุลกฐินนั้นเป็นการทำบุญทอดกฐินอีกรูปแบบหนึ่งที่ส่วนใหญ่จะไปทำที่วัดที่ไม่มีเจ้าภาพจองกฐินก่อนหน้านี้เรียกง่ายๆว่าอาจจะตกสำรวจหรือเข้าไม่ถึงวัดนะครับและเนื่องจากช่วงเวลากระชั้นชิดมีเวลาเตรียมตัวอาจจะไม่พออยู่ในพื้นที่ชนบทห่างไกลด้วยชาวบ้านเองก็จะชุมนุมสามัคคีด้วยการเก็บฝ้ายมาปั่นเป็นด้ายและก็นำไปทอเป็นผ้าแล้วก็นำไปย้อมสีตัดเย็บออกมาเป็นพระไตรจีวรชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าสังฆตินำไปถวายพระเพื่อให้สำเร็จกิจของสงฆ์ด้วยอานิสงส์ของการถวายกฐินครับซึ่งก็จะใช้เวลาจำกัดนะครับบางทีก็เพียงข้ามคืนเท่านั้นเพราะจะหมดวาระการถวายกฐินแล้วเป็นต้น ซึ่งประเพณีทำบุญจุลกฐินแบบนี้มีให้เห็นเฉพาะในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยและในเขตประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวเท่านั้น ทางจังหวัดอุบลราชธานีก็เลยอยากจะยกเอาประเพณีนี้มาเป็นจุดขายในด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนอกเหนือจากจะทำบุญตามประเพณีเป็นปกติแล้วนะครับก็เลยได้เกิดเป็นประเพณีทำบุญจุลกฐินที่วัดชัยมงคลจัดปีนี้เป็นปีที่เก้าแล้วครับ
ประเพณีนี้ก็จะมีอยู่ที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน แล้วก็ทางประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นหลักเป็นประเพณีที่ เอ่ออาจต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือของชุมชนของประชาชนในการที่จะจัดทำให้เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเป็นวิถีชีวิตของชุมชน เป็นวิถีชีวิตของเกษตรกร เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน ซึ่งนำเอาดอกฝ้ายเอามาเข้าสู่กระบวนการในการ ทำผ้า แล้วก็ทอผ้าขึ้นมาเพื่อให้ได้ผ้า ไตรจีวรที่จะน้อมถวายพระเจ้าพระสงฆ์กันครับ
สำหรับปีนี้ทางวัดชัยมงคลเองกำหนดจัดงาน สาม วันก็คือวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับโดยจะมีการสาธิตและลงมือทำผ้ากฐินอย่างจริงจังในทุกขั้นตอนตั้งแต่การปั่นฝ้ายเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมาเพื่อให้ได้ผ้าทอยาวไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เมตรแล้วก็จะนำไปทำบุญทอดกฐินถวายพระในช่วงสายของวันที่ สาม พฤศจิกายนครับ
และส่วนวันที่หนึ่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เราจะอัญเชิญ ส่วนสำคัญของหลวงปู่มั่นมาบรรจุไว้ที่รูปหล่อหลวงปู่มั่นภูริทัตโตซึ่งเราได้จัดสร้างอยู่ที่ภายในวัดชัยมงคล มีความสูง สิบสาม เมตรเพื่อนำไปประดิษฐานเอาไว้ที่ศูนย์พุทธธรรมหลวงปู่มั่นภูริทัตโตส่วนวันที่สองก็จะเริ่มจากเราจะมีพิธีการเปิดงานเวลาประมาณ เก้านาฬิกาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด หลังจากนั้นก็จะมีพิธีการเก็บดอกฝ้ายเก็บดอกฝ้ายเสร็จก็จะเข้าสู่กระบวนการตักบาตรดอกฝ้ายทุกคนจะตักบาตรดอกฝ้ายและพระเจ้าพระสงฆ์ก็จะนำดอกฝ้ายซึ่งประชาชนร่วมกันตักบาตรนั้นเอาไปเข้าสู่กระบวนการถักทอเย็บย้อมเพื่อให้กลายเป็น ผ้าไตรจีวรต่อไปในคืนนั้นทั้งคืนวันที่สองทั้งคืนเนี่ย เราจะ ร่วมกันในการถักทอเย็บย้อมผ้าเจริญพรส่วนวันที่สามพฤศจิกายนนั้นก็จะเริ่มจากกิจกรรมตักบาตรพระกรรมฐานเสร็จแล้วเวลา เก้าโมงสามสิบนาทีก็จะเป็นพิธีทอดผ้ามหาบุญจุลกฐินเจริญพร
สำหรับผู้ที่ต้องการจะร่วมทำบุญจุลกฐินที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับขอเชิญได้ที่วัดชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม พฤศจิกายนนี้ครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ